สวัสดีครับเพื่อนๆชาว chimeraland วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาตกเจ้านางเงือกกันเลยอ่ะ ตกนางเงือกกำลังอินเทนอ่ะเดี๋ยวเราจะกดถูกใจบ้านหลังนี้หน่อยนะครับเพราะเขาทำอยู่ในจุดที่ตกนางเงือกได้แล้วก็เขาทำได้สวยจริงๆครับผมก็ชอบนะบ้านสไตล์นี้ เดี๋ยวผมก็จะกดถูกใจเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตกเจ้านางเงือกกันเลยนะ ไปเลย อ่ามาแล้วครับมาแล้ว เรามาเริ่มตกกันเลยแล้วกันนะครับอ่าชักเบ็ดออกมาครับเพื่อน ตกกันเลยมีคนตกอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะตกไปก่อนครับตกตรงนี้นะ ตกไปเรื่อยๆครับ มันจะได้ปลาหลายอย่างครับมันไม่จำเป็นว่าจะต้องได้นางเงือก ทุกไม้นะครับ อ่าดูเห็นเพื่อนๆตกกันแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็ได้ปลาอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ย ดูซิผมจะดวงดีไหมว่าผมจะได้ไหม อ่าได้ปลามาแล้วหนึ่งตัวครับ อ่าหัวค้อนมาเลยครับ เอาไปตอกตะปูไม่ได้นะครับเอาไปเลี้ยงได้อย่างเดียวครับ อ่าเราก็รอตกกันไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผมก็จะ ตัดคลิป อ่าผมก็จะตัดคลิปเยอะหน่อยนะ โอเคไปกันเลยตกไปเรื่อยๆครับ อะไรครับ อ่าเราได้นางเงือกหนึ่งตัวแล้วโอ้โห มาครับ ผมสีแดงเสียด้วยอ่ะต่อเลยครับ อ่ามาดูที่ไม้ต่อมาเลยครับผม มาอีกแล้วครับโอ้โห ตัวนี้หัวสีอะไรหัวสีส้มครับเด็กน้อย อย่าได้หยุดครับต่อมาเลย อ้าวตัวอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันแรคคูนปะเนี่ย โอ้โหแรคคูนยังเป็นนางเงือก ดูตัวต่อมาครับจะเป็นตัวอะไรกันแน่มาดูกันเลย แรคคูนมาอีกแล้วเพื่อนๆ ตายแล้ว จัดกันต่อเลยครับ มา จะได้ตัวอะไรเอ่ยมาเลยมาเลย เอ๊ะมันเงียบผิดปกติแล้วนะเพื่อนๆ มาแล้วครับ โอ้โห ไอ้นี่มันปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆก็มาตกลุ้นเอาแล้วกันครับว่าจะได้ตัวอะไรนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความอดทนที่จะตกนานๆเงี้ยก็ตกไปครับ อาจจะได้ของดีๆก็ได้ ก็ตกไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ อ่า ได้อีกแหละ เอาได้ปลาไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตกไปเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆว่างก็เบ็ดม่วงสักอันหนึ่งตกให้แบบหมด status มันไปเลยอะ <laughs> หมดค่าพลังมันไปเลยแล้วก็ค่อยเลิกก็ได้ อ่า ตกไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมเปลี่ยนที่แล้วนะ อ่า เปลี่ยนที่หน่อย ยังได้ปลาไม่ค่อยดีครับ อ่า เดี๋ยวเราตกลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ และคูณครับ มันมาอีกแล้ว โถ่เอ้ย แล้วก็ยังคงได้ปลาไม่ค่อยดีอยู่ครับ อ่า เดี๋ยวเราหมดไม้นี้เราก็จะเปลี่ยนที่หน่อยนะครับ มาดูซิถ้าเปลี่ยนที่แล้วมันจะได้ดีขึ้นบ้างไหมครับ อ่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปเลยนะเพื่อนๆ จะได้ไหม จะได้ไหม เอ้ามาแล้วจริงๆเพื่อนๆ มาแล้วเห็นไหม โอ้โห หัวสีส้มอีกแล้วครับผม ผมขออนุญาตตัดคลิปหน่อยนะครับ มันยาวมาก อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับเพื่อนๆ อ่า ได้ปลาก็ ปลาเขียวไม่ค่อยดีครับ ปลาเขียว มาไหม มาไหม มาแล้วครับเพื่อนๆ ได้หมามาแล้ว <laughs> โอ้โห หมายังเป็นนางเงือก อ่ะ ต่อเลยครับเพื่อน ต่อมาของเราจะเป็นอะไรครับ เอ๊ะ ไอ้นั่นมันแกะหรือแมววะ โอ้ย เหมือนจะแกะครับ เหมือนจะแกะ อ่ะ ต่อไป เราไปดูต่อกันเลยครับ ดูสิ อ้าว มาแล้วนี่ครับ เห็นไหม โอ้ น้องส้มอีกแล้วครับ ได้น้องส้มมาอีกตัวแล้วนะ อ่า ตกต่อครับ ดูซิว่าจะได้อะไร อ่า รอกันไปครับ รอกันไป จะได้อะไร โอ้โห นานอย่างนี้สงสัยจะได้ตัวดีครับ จะได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวดูครับ โอ้โห กินแล้ว ได้ปลาเขียวเนี่ยนะ ต่อเลยครับ ดูซิจะได้ไหม โอ้โห มันไม่ได้นางเงือกเสมอไปนะครับเพื่อนๆ มันสุ่มแหลกเลยครับ <laughs> อ่ะดูครับว่าเราจะได้อีกไหม ได้อะไร ไม้นี้เราจะได้อะไรครับเพื่อนๆ ลุ้นกับผมหน่อย อื้อหือ โอ้โห มาไหม ดูสิ จะได้ไหม โอ้โห มาอีกแล้วครับ หน้าคุ้นๆ เออ เฮ้ย และคูณ ต่อเลยครับ โอ้โห และคูณเยอะจริงๆ ตัวต่อไปเราจะได้อะไรครับ เรามาดูกัน อ้าว หัวทองครับ หัวทองแล้ว โอ้โห น้องหัวทองมาครับ จัดไปเลย ต่อยาวๆครับ เอาให้เบ็ดพังครับ เบ็ดพังแล้วค่อยเลิก สามร้อยห้าสิบทีตีไปเลยครับ ยาวๆ อื้อหือ ขอสวยๆ ขอสวยๆ โอ้ ไอตาคนนี้ก็ขี่จังเลย แม่เดี๋ยวลงไปตีซะนี่ <laughs> โอ้โห ขี่กวนจริงๆเลย โอ้โห มาอีกแล้วครับ อื้อหือ น้องหัวชมพู น่ารักฟุ้งฟิ้ง ต่อเลยครับ โอ้โห งามขนาดนี้ต้องจัดแล้วครับ ต่อไป ดูซิจะได้ อ้าว น้องๆชวนตี้ครับ เดี๋ยวตี้กับน้องๆก่อน อ้าว รับตี้เรียบร้อย ตกต่อเลยครับ ป้ายป้าย โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย อือหือ ปลาเขียว เขียวเยอะจริงๆครับ วันนี้ ได้เขียวเยอะ ถ้าเปิดตลาดได้นี่ เอาไปขายนี่ผมจะรวยตายเลยเนี่ย ปลาเขียว โอ้โห ตาคนนี้ก็ขี่กวนแท้ว่ะ โอ้ย หน้ามันน่าลงไปหวดจริงๆ อื้อหือ เอ้า ได้อีกแล้ว อ้าว ปลาอะไร อ๋อ ปลาฟ้า ปลาน้ำเงิน ปลาฟ้า ต่อครับ อ้าว มาเลย อ่ะ ปลาอะไรวะเนี่ย เหมือนปลาช่อนเลย ใช่ปลาช่อนไหม โอ้ ปลาช่อนก็มา <laughs> เอาเปลี่ยนที่หน่อยครับ เอาละครับ ดูสิ มาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวเบลเลอร์เลยครับ โอ้โห ผู้ชาย ผมยาวเชียว <laughs> โอ้ย ดูดี ดูดี ตัวนี้น่าจะใช้ sniper นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะไปตกกันต่อเลย อ้าว หลุด โดนอะไรละหลุด ถ้าใครแบบใช้ม้าบินมาหรือว่าอะไรบินมาใกล้ๆเราเนี่ย เราก็จะหลุดนะครับ อ่า ตกใหม่ครับ เอาละครับ ตัวต่อไปของเราจะเป็นตัวอะไรมาเพื่อนๆ มาแล้วครับ หัวชมพู หัวชมพู หางม่วง โอ้โห น้องคนนี้ฟุ้งฟิ้งน่าดูครับ ต่อเลยครับ ต่อเลย คนเริ่มมาเยอะแล้วครับ เอ้า มาอีกแล้วครับ ตัวอะไรเนี่ย ไหนเอาขึ้นมาดูดิ โอ้โห อันนี้มันแมวใช่ไหม น่าจะเป็นแมว อ้าว เราต่อเลยครับ เอาละครับ ผมก็กลับมาอยู่บ้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นตู้ปลาสวยๆพวกนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องๆเงือกของเราเนี่ยมาอยู่ในตู้ปลา พวกนี้กัน มาดูอัปเดตใหม่ใน shop นะครับ มีตู้ปลา ส่วนอื่นผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะพูดถึงในส่วนของการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ อ่า เนี่ยอาหาร ขั้นทองต่างๆนะครับ ก็หาซื้อได้ใน shop พวกนี้ ใช้ หยกแดงซื้อนะครับ ถ้าคนไหนรวยหยกแดงก็ซื้อได้เลยครับ แล้วส่วนที่สองนะครับ shop ในบ้านครับ อ่า มาที่ shop ในบ้านกัน เปิด shop มาก็ จะเจอพวกอ่าใช้พวก In Black Stone Fire Stone แล้วก็ Purple Stone ซื้อนะครับ อ่า อย่างเนี้ยเป็น In In Black นะครับ ก็จะสามารถใช้แต้มแลกได้นะครับ หินแลกได้ ส่วนที่สองคือ Purple Stone ก็มีครับ อ่า แล้วก็ส่วนที่สามเป็น Fire Stone ก็มีครับ ถ้าเพื่อนๆมีแต้มไหนหินไหนเยอะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้หยกแดงซื้อ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ในส่วนของ shop นะครับ อ่า เรามาดูในส่วนของ shop กัน เดี๋ยวผมจะซื้อเลยนะครับ อ่า ซื้อให้เพื่อนๆดู ความอลังการของตู้ใบนี้ครับ อ่า ซื้อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ จัดวางแบบไหน โห อลังการสุดๆครับ ใหญ่โตและโหฐานมากครับ ผมว่าผมคงต้องรื้อบ้านเพื่อวางตู้เนี่ยแหละ <laughs> โอ้โห ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากครับ พลิกซ้ายพลิกขวา นี่ขนาดผมขยายขยายใหญ่แล้วนะ ยังวางไม่ได้เลยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องไปทุบข้างบนทิ้งหน่อยครับ อ่า เดี๋ยวก็ลองหาช่องวางเผื่อวางได้นิดหน่อยติดอะไรนิดหน่อย อืม ไม่น่าจะวางได้แล้วครับ ไม่น่าจะวางได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง ไปหาวิธีดูใหม่ ขึ้นชั้นสองก่อนครับ วางที่ชั้นสองเผื่อแบบเราจะมีโฟกัสเล็งได้มากกว่านี้ เพราะว่าอยู่ข้างล่างมองไม่เห็นเลยครับ ตู้มันขนาดใหญ่มากครับ อ่ะ ล่วงเลย <laughs> โดดเลย โดดเลย อ่ะ ไปใหม่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปใหม่นะ อ่า ทีนี้ผมก็มาถึงด้านบนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดใช้ดูนะครับ เดี๋ยวกดใช้ดูเลย อ่า ดูซิเราจะเล็งพอไหม หลังก็ติด ขวาก็ติด ติดหมดเลยครับ ติดทั้งซ้ายและขวาเลยครับ อ่า ไม่น่าจะได้ครับ เดี๋ยวผมขอทุบด้านหลังนี้ทิ้งดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวทุบด้านหลังทิ้งเลย อืม ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะทุบออกช่องหนึ่ง ทุบออกช่องหนึ่งเลย อ่ะ ไป อ่า ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะวางต่อครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาตู้ปลามาวางต่อไปเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆดูเลยครับ มันวางไม่ได้จริงๆครับ วางยังไงก็ติดครับ ติดหน้าติดหลังติดซ้ายติดขวา ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะครับ อ่ะ ถ้าวางไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปจัดวางนอกบ้านแล้วกัน เพื่อความสะดวก ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็วางไม่ได้ติดอยู่ดีครับ อ่ะ วางข้างนอกดีกว่าครับ เดี๋ยวไปหาพื้นที่วางข้างนอกกัน ในบ้านวางไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์นอกบ้านแป๊บนึงครับ เคลียร์ก่อน ในคอมมันย้ายของแบบนี้ไม่ได้ครับ มัน รีมูฟก็จริงแต่ว่ามันทุบทิ้งเลย <laughs> ย่อยลงยุบลงในกระเป๋าหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเค เล่นในมือถือมันยังเคลื่อนย้ายได้ง่ายกว่าครับ อ่า เดี๋ยวผมทุบทิ้งไปให้หมดก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยวางตู้ปลาของเราอ่า ทีนี้ก็ต่อครับ เดี๋ยวเราจะวางตู้ปลาของเราในบริเวณพื้นที่นี้แล้วกันนะ อ่า วางได้ครับ วางได้ ตอนแรกว่านึกว่าพื้นนี้มันวางไม่ได้ จะต้องทุบบ้านเพื่อวางตู้ปลาเสียแล้ว อ่ะ ทีนี้เราวางได้ครับ พื้นที่เราพอละ เดี๋ยวขอขยับอีกนิดนึงครับ ให้มันประหยัดพื้นที่อีกนิดนึง อ่ะ ติดแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับ เราจะวางตรงนี้เลย เพื่อนๆดูแล้วกัน โอ้โห มันใหญ่ขนาดไหนเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องมีพื้นที่บ้านแบบใหญ่มากอะนะครับ ที่จะวางมันได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้องปลา เอ้ย น้องเงือก โทษ <laughs> โอ้ย แย่แล้ว รวนไปหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเงือกใส่ลงไปในตู้ปลาของเราเลยนะครับ ตู้ปลาบิ๊กเบิ้ม อ่า เดี๋ยวเราก็ใส่เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาน้องชมพูใส่ลงไปแล้วกันครับ ผมว่าน้องเขาน่ารักดี ดูความอลังการความใหญ่ก่อนเพื่อน เป็นไง ใหญ่เริ่มเทิม ทีนี้เราก็เอาน้องหัวชมพูเราใส่ลงไปเลยครับ อ่า เรียบร้อยเห็นไหมครับ ทีนี้น้องเขากินอะไรครับ มีปลาอย่างเดียวครับ ผมมีมุกเม็ดหนึ่งเอาไว้ก่อนแล้วกัน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่เขียวเลยดูว่ามันจะได้ค่าพลังเยอะไหม สรุปแล้ว น้องไม่กินครับ น้องไม่กินเขียวครับ ตกเขียวมาเยอะแต่น้องไม่กินเขียวเลย เรามาดูว่าน้องจะกินอะไรครับ อ่ะ อันนี้น้องก็ไม่กินครับ น้องเลือกกินด้วยครับ โอ้โห อ่ะ ปลาแดงแล้วกัน จัดไปเลยครับ โอเค น้องกิน ผมรอดแล้ว <laughs> น้องกินปลาสีเทาตัวสีแดงๆนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาต่อเลยแล้วกันนะ เออ เรียบร้อย ดูวันเวลาครับ สามวันครับ สี่วัน ประมาณ สามวันกับ สี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ อ่า เราก็ใส่น้องลงตู้เรียบร้อยดูสิครับ อลังการใหญ่โตมโหฬารมากครับ น้องตัวเบ้อเร่อเลยครับ โอ้โห เพื่อนๆ ตู้นี้มันอลังการสุดๆครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอลังการจัดไปเลยครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก ใหญ่บิ๊กเบิ้ม โคตรใหญ่เลย <laughs> อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่ง อ่า พวกเงือกพวกนี้สามารถใช้หยกเขียวซื้อได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองกดไปหน้าช็อปที่ผมซื้อแท้งอ่ะ มันก็จะเป็น เอ่อ หีบให้เพื่อนๆเลือกเอาแล้วกันตามใจชอบนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะ ความชอบส่วนบุคคล วันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ